ผมจะมา สอนสร้างอะไรดีปั้นสอนสร้างอะไรดี หุ่นยนต์ หุ่นยนต์นะ ไม่เอานะพี่โก้ว่าไม่
โดเรมอน ตัวอะไร
เดี๋ยวนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมก็มาจะสอนสร้าง รถ หรือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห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 ผมเล่นเซิร์ฟนี้มันเละเกินนะ เบาๆหน่อย เบาหน่อย เบาไม่ใช่เปิด นี่ก็สอนสร้าง สอนสร้างสอนสร้างสอนสร้าง ชุดเกราะ ที่มีทำเป็นสีได้นะครับ คุณเอาสีไหนก็ได้ผมเอาสีน้ำเงินแดง เหลืองเอาไม่ใช่เหลือง เขียวนะครับ ชุดเกราะ ต้องเอาชุดเกราะ หนังอย่างเดียวนะชุดเกราะหนัง ถ้ามาชุดเกราะถึงจะผ่านถ้าชุดเกราะอื่นจะทำไม่ได้ อย่าขาดเลยนะ อย่าขาดเลยนะครับโทษทีครับ เป็นวัด อ๋อสีน้ำเงินไม่ได้ลืมลืมลืม ชอบแบบคนขี้ลืมอะเอาสีม่วงก็ได้ โอเค โอ้ย วางไปก่อนสีอย่างไร แดงเหลืองเขียวแล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ โอ้ยครับปึ๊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 บโอ้เป็นไงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ลาไปก่อนครับ